อันเด้
ไหน
แมนบ่นี่ หรือบ่แมน
ไม่ยังไง เมียนบ่
บ่แมน
เอาไม่ยังทัน ขุดไปพ่อทองคำเด้อ
เบิ่ง อ้าวผู้อยากจกก็ได้ฮะนี่เบิ่งมาหน้าน้อยก็อย่าไปจกนะ
อืม
ไฟเขามาเคลียร์
อ่านี่พักอันนี้นี่เอานี่เอาพักอัน
อืม พักหยังแม่พักหยัง
พักที่สมดังคม
เอาห้อยบ่แต่ย่านแต่ดังขมมาได้ไหม อืม
คือมัน
ยังไงคนมาโคตรอยู่นี่
อ๋อ ได้บ่แนวอยู่แนวกินได้บ่
ว้าบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่เฮงบ่มานมื้อนี้ ไอ้ขี่รถเลาะมื้อนี้
<laughs> มึงหอมป้อมแล้วทั้งหลังโคตรงามเลย อืมพี่น้อง
สดๆเลยเด้อ
อืม
แม่มี
อืม สวัสดีครับพี่น้องสุภูทุกคน อาสิไปไสครับ
เข้าป้าเข้าป้าค่ะ
ไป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 ท่าน ไปพี่น้องตามสองสาวไป สิพากันไปหาอย่างเนาะเขาป่านี่เนาะ อืม สิไปหาอย่างบอกได้บ่
หาบางแหงละไหมมันสิมีบ่
มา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 สัตว์ เออ <laughs> อันคนน้อยนี่คือจิมากเลยเนาะคนน้อยเนาะ
สุดยอด สุดยอดความมัน
ไปไปไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยไส้ด้วยแม่ <laughs> บูไส้พี่น้องพ่นนะ อ้าวพี่น้องมาหอดจุดหมายแล้วบัดนี้
ไปแหนงน้ำแม่ก้อนน้ำแม่ก็ไก่ไก่เลยพี่น้อง เป็นสิบโล
<laughs> เพื่อนนะ
ไปค่ะไปเอาตะกร้ามา
เอาเอาเอาโอเคครับไปหมุนเข้าไปน้ำกันสามพ่อแม่ลูกนี่แหละพี่น้อง
มาละน้อยเข้าป่าได้แล้วพี่น้องเอ้ยตัวตัวแทนตัวตายให้หมู่
อืม ไงแล้วยังโอเค
เออเป็นนะ
มีป่ะแม่
โอ้จักขอจะให้
เอาหาเบิ่งก่อนพี่น้อง
นี่บ่ละ
เห็นแล้วติแม่
ถึงสองแหนง
เอาเอาไปพี่น้อง
ทำไมยามแรงเขาก็หาแบบนี้เด้อ
เบิ่งคนน้อยยาน้องคนเมียพี่น้อง
มามาค่ะลูก
ได้บ่ล่ะ
เอาหน่อไม้ยามแรงเขาก็หาแหนงน้อยๆแบบนี้ละ
อืม
แหนงใหญ่บ่มีให้หาดอก อืมเห็นบ่
มันมืดหลายเขาก็ได้เล่งแสงให้พี่น้องเบิ่งเอา อย่าไปไกลเด้อเลยอย่าไปยังยังรุดแม่ไปเด้อเด้อ
มันจะเป็นแบบนี้
มาอ้วนอ้วนอ้วน ออกมา
พ่อ
เข้าไปยังอ่ะนะบ่เข้าไปดอก
ร้อนเลยเดลี่ดู
<laughs> ออกมาเด้อออกมาเด้อ ไปเนี่ย อืมเดี๋ยว ห่วยแต่ตามเขาซื้อเขาตอนนั้นนะเนาะตอนอันอันอันซ้ำกันเลยแนง มานาน้อย มันได้ย้อนอะไรพี่น้องยาน้องคนพอคนเมียได้ย้อนแล้วไปต่อพี่น้อง เอาพี่น้อง
มาอ้างมึงเด้อ
มาหอดมองสิมาหาอยู่หากินแล้วบัดนี้มองแรกแต่บ่มีหยังมองแรกแห้งแล้งหลายที่แม่ เป็นใดมาพ่ออ้ายแล้วเป็นจังไดบัดนี้
อ่าขี่งวนสิได้ส่วนเอาเด้อนี่ จักจักกองนี่มีจักกอง
ไป
ลายบ่
คอยเจออยู่ในถุงอ่ะ
บ่มองแรกแม่นไปหามาแห้งแล้งหลายนะแม่เนาะ
บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลยนะมาพี่บัดนี้มาหน้าพี่วันบัดนี้
หาขุดอีปูเปลี่ยนโปรแกรม
อืม
บ้านก็ล่างขึ้นมาจากห้าง
อืมมาเด้อแน่นั่นนั่งอันนั้นเฮ็ดนั่งนั่งอันนั้น
อ้าขี่งัวไอ้เพชร หากระสอบใส่
อืม เอามายังอีกบัดนี้
นี่แล้ว
เฮ็ดอีหยังอีกบัดนี้ มันเล่นหยังกับกองขี้ควายขี้งัวบัดนี้
โอ้ยแมงจุจี
ฮะ
ฉันไปใส่ละลูกคือบ่เห็นละ ต้องขุดเอาอีกที
แม่ตกเขาตกเลย
อืม นี่บ่ล่ะแม่
มันลงมา นี่
เฮ้
หัวขาดเลย
เส
อืม
เอ้มีอยู่แต่หัวมันขาดแล้วว่าท่าน เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังอ้ายบัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นคนสวรรค์อ้ายเพิ่นนะเพิ่นนะ
อืม
เอ
แม่นี่เด้ งูไงน่ะ
้
มันสิมีอยู่บ่ทำไม่ฮู้แบบนี้
บ่หูคือกันข่อยก็บ่เคยขุด
อันเด้
ใส่
แม่นบ่นี่ คือบ่แม่น
แม่นหยังไง แม่นบ่
บ่แม่น
เอาไม่หยังซั่น ขุดไปพอทองคำเด้อ
เบิ่ง อ้าวผู้อยากจกก็ได้หั่นนี่เบิ่งมาหน้าน้อยกันอย่าไปจกนะ
อื ม
อืมโอ้ย <laughs> ไปไปหาเงินไป
อืม ไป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 ยัง
จ้าจะเป็นผู้เดียวนี่นะ
เออ
งูไปหอดไซตะไซ
มันยังพากันหายังอีกบัดนี้ หาเขียด ว้ายขุดไปไปคิดได้สร้างได้อล่ะ อืม อันแบงเคยมาขุดสร้างเทียบลูก มาบอกว่า
หาแบบนี้บ่ เขาเขามาเคลียร์เอาแบบนี้สิเคลียร์เอาเขียดนี่
แม่น
ผู้ใด
นี่เด้ทำไมเขามาเคลียร์
อ่านี่พักกันนี่นี่เอานี่เอาพัก
อืม พักหยังแม่พักหยัง
พักที่สมดังคม
เอาห้วยบ่แต่ย่านแต่ดังขมมาได้ไหม อืม
คือมัน
นี่ไงมันมาโคตรอยู่นี่
อ๋อ
ไหน
ผู้ใดขุดอยู่ไสล่ะ
นี่ไปอีกมองนึงมันไม่เยอะ
มองได้อีกอ่ะ
มองไหนพาไปเนี่ยเอาเอาเอาจะได้กินขนมแซ่บ
พี่น่ะ
เอาบาดนี่พาดไปใส่ยีก
หากับ หาเท่านี้เราใช้มังหอยนะ
โอ้โหกระโปรงนี้ นี่ไง
อันนี้
นี่เสียไฟคุยเลย
มีบ่ล่ะ
นี่จะบอกว่าออกไปเขียนจะมาอยู่แบบนี้บอก
อืม
มันอยู่แบบติดไฟ เดี๋ยวชอบมาก
มีคนมาเขี่ยมีคนมาหาเขี่ยบ่ล่ะ
มีอยู่เนี่ย ไม่คนมาหาเขีย
อืม อืม
เต็มไปเลย
นี่บ่ล่ะแม่
ไม่เห็นสักตัวเลย
เอาเจียไป เอาพี่น้อง หาหยังกับบ่ได้ดอกพี่น้องมันแห้งแล้งหลาย มาเบิ่งผักงามๆของปลาดงดีกว่าเนาะ
พายไปขวดดิ
อ่าผักกะนาได้ไหม เบิ่งหอมป้อมแล้วทั้งหลังโคตรงามเลย อืมพี่น้อง
นี่มันอะไร
อืม
แม่มีมัน
อืม มันน่ะ สมบูรณ์โพดเปล่า
เกินหนอดท่า
ต้นหอมเราไม่งามไหม เบิ่งอันนี้เลยพี่น้อง หอมปลอมให้มันคัก เออ
เจ้ากับผูกแล้วเจ้าจะผูกกัน
งามไหมหอมปลอม
เลย
ผักบุ้งเรากำลังขึ้น ผักเพิ่นก็ยังเป็นตาอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดินมันงามปลูกหยังมันก็งามอยู่ตรงไร่ตรงนามันก็สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โหน่าจะ
มื้อนี้วันเสาร์บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะสองสมิงนี่ เอ้าเหยียบผักเพิ่นเด้อ เอา เฮ็ดจังไดก็สิขึ้นมอไซค์แล้วบัดนี้ เพิ่นพี่วันเพิ่นมาแล้วป้าวันเพิ่น
มันดินแข็งแข็ง บอกกับพี่วันค่ะพี่วันเพิ่นบอกเขาคือสิเมื่อไว้แต่เพิ่นว่า
อืม นั่นน่ะกำลังย่าง
คนน้อยก็ดื้อพี่น้องกวนไร
อยู่แห้งเพิ่นอ้ายเพิ่น
เด่นคือบ้านคือเมืองเพิ่น
อ้ายเพิ่นเล่นอยู่ อืม
สาประวันน่ะ
เพิ่นป้าวันเพิ่นกำลังย่างมาพี่น้อง
บรรยากาศดีแล้วนะวันเนาะ
ดีคักครับ
แม่
วิวก็สุดยอดพุ่นน่ะเนาะ เดี๋ยวไปทุ่งนาติดภูเขา
แป้งเขาสีดยาได้น่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวสิลงไป
นะครับ วันนี้ เย่กับน้องนั่งคุยกันพี่น้องมัน
บ่มีไม้เนาะ
มาขุดปูปูก็แข็งเลยน้องเย่เนาะ <laughs> อันนี้มื้อนี้เย่เฮ็ดยังตัดไม้เนาะ
ก็ยังขายถูกกว่าคนอื่น
โอ้ได้ส่งมาแล้วแล้วได้ไม้มาแล้วพี่น้อง
คนอื่นเขาขายบางเจ้าก็ร้อยเก้าสิบ
ตัดไม้มา
บางทางไปเห็น
เผาทัน ว่าน่ะลุงส่งมาแล้วมาหน้าเอ้ย พุ่นพี่น้อง ลุงส่งกำลังเอารถไถแก้ไม้ที่เราตัดมาแล้วสิมาเผากับพี่วันตัวขายลูกค้า ได้บ่เนี่ยอยู่แนวกินได้บ่
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่เฮงบ่มานมื้อนี้ ได้ขี่รถเลาะมื้อนี้
<laughs>
บ่มีหยังเลยแห้งแล้งคักพี่น้องค่ะ แล้วจะมากอกค่ะ
ไปหน้าพี่วันกาปูกระแหงแรงนะแม่เนาะ อันนี้ก็ พ่อกันอยู่เฮียนหมดแล้วเนาะ
ได้
<laughs> เอาหน่อยพี่น้องสั้นเนี่ยขอโทษด้วยครับ อืม ถ้ามันสั่นไหวก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ เด้อพี่น้องครับ ปาดบรรยากาศนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น คลองพี่น้อง หรือว่าเป็น ห้วยหรือว่าเป็นเซกน้ำเนาะ อืมของเขาเจ้ามาอยู่หากินกันพี่น้อง ไป